สวัสดีครับ มื้อนี้ช่องมหาเฮง ก็เลยเดินทางมา วัดจูมศรีครับ ก็มา ติดตามครับติดตาม ก็เลยเอาเงินมาทำบุญเนาะ ค่าเหรียญปู่ชีปะขาวครับ โอ้วัดเพิ่นกะ กำลังสร้างครับโอ้อลังการนะครับ ก็ย้อน บารมีปู่ชีปะขาวนะครับเนาะ เพิ่นกำลังดำเนินงานครับโอ้อลังการอลังการครับ ครับผมก็มีหอระฆังแน่มี ศาลาบ่ครับ ศาลาการประเรียน วัดจูมศรี พัฒนารามครับ มีงบสร้าง หลายล้านอยู่ครับ เพิ่นกำลัง สร้างกำลังดำเนินงานครับ โอ้ครับครับเอาไปเบิ่งบรรยากาศนำกันครับไปสอบถาม เกี่ยวกับแนวทางเนาะมื้อนี้ สิมีจังไดแหน่ ไปเยี่ยมยาม ถามข่าว ครับ เบิ่งบรรยากาศล่าสุดครับ มีการเปลี่ยนแปลงอิหยังแหน่เนาะ อันนี้ก็ ฝั่งนี้ก็เป็นสร้างเมรุครับ สร้างเมรุ อ๋อ ครับผมมาขอโชคขอพร ขอบารมีนะครับไป มาแล้วมาแล้ว
เอาสีเราไป
มาแล้วค่ะตะปื้ดตามหาอยู่ที่ไหนกันนี่เอง อนุโมทนาสาธุกับตะปื้ดและท่านผู้ชม
เออเอา
โอ้
ยังไปถือสีตะปื้ดเด้อ
<laughs> ตาปืด วันนี้มา
หาพารวย
มหาเฮงพาม่วน
<laughs>
อันนี้มาแต่มหาเฮงพามวล
ครับผม
มหาเฮงมาไปดอนปุตาติ
โอ้ยต้องมาหาตาปืดก่อน
ต้องมาหาตะปื้ด
มองหาอยู่เมื่อกี้มองไม่เห็น
ครับ เพราะว่าผมมาทาสีครับ
โอ้ ทาสีแล้วตาปืด
ผมมาทาสีให้วัดก่อน
ทาสีอะไรโครง
อันนี้โครงนี่จะเอาไปทำอยู่ที่บ้านอื่นครับ
เอา
เราจะเอาโครงบริจาคให้เขาไป
อ๋อ
ทาสีให้เขาก่อนเขาจะได้มีความสุข
อืม
เหมือนตะปื้ดเนาะ
อืม
ปื้ดก็ได้
นึกว่ามองหาตาปืดหายไปไหน
มหาเฮงพาม่วนมหาเฮงเอาไปลงถูกไหม
เป็นไงตาปื๊ด
เนาะ
ไม่ได้มางวดที่แล้วนะ
พอดีกลับบ้าน
49 โหเกือบไปอ่ะผมว่ามันออก46ถ้าออก49ตอนนี้ยังรวยไม่เลิกเลย
โอ้
อ๋อตาปื๊ดได้49เหรอ
ตะปื้
ครับเลยไม่ถูกเลยกิน46ไปแล้ว
อ้าวทำไมไม่กลับหัวล่ะ
มันไม่ได้ลงกลับล่ะคิดไม่ถึงแหละ
อ้า ว ตาปื๊ดได้49เหรองวดที่แล้วนะ
ได้ 49แล้วโหเลข ดังๆมาจากไหนก็ไม่รู้49โหแป๊บเดียว
แล้ววันนี้ฝันยัง
วันนี้ฝันแล้วเหมือนเห็นท้องอึ่งแล้ว
โอ้โห
เอามาอีกแล้วท้องอึ่งตัวเดิมเหรอ
มาอีกแล้ว
มันตัวเดิมแหละหลวงพ่อโต้บอกท้องอึ่งดิ
เอาอีกแล้ว อึ่งตัวเดิมเหรอ
มันตัวเดิมนั่นแหละ
ได้เห็นได้มากี่วันแล้วเนี่ยจับได้มา
เห็นมา 2 วันแล้ว
อ๋อได้เห็นมา2 วันแล้ว
ครับ
ท้องอึ่งเหมือนเดิม
ท้องอึ่งเหมือนเดิมเลย
งวดที่แล้วก็49ก็ท้องอึ่งเหรอ
ท้องไม่ใช่ 49นี่มาจากไหนไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
อ๋อโอ้ไม่กลับหัวเนาะตาปืนเนาะ
ถ้ากลับนี่ถูกแหลกละ
โอ้ยัง ไม่สั่งเลยตอนนี้ใช่ไหม
ตอนนี้ยังรวยไม่เลิกเลย
ถ้า 49น่ะถ้าออก49รวยยังไม่เลิกเลยตอนนี้เตี้ย
รวยไม่เลิกเลยตอนนี้
งวดนี้จัดได้ยัง
วันนี้ก็ท้องอึ่งแล้ว
ลอตเตอรี่จัดยัง
ซื้อแล้วซื้อท้องอึ่งแล้ว
อ๋อ เอาแล้วใช่ไหม เมาแล้วใช่ไหม เมาแล้วตาปื๊ดเมาแล้วงวดนี้งวดที่แล้วพลาด
พูดให้แล้วพลาดไป
ซื้อ 49 ออก 46
งวดที่แล้วจัด 49แล้วตะปื้ดนะ
ใช่49อย่างเดียวเลย
โอ้ยไม่กลับนี่เนาะ
ซื้อ จนคนขายลอตเตอรี่บอกว่าไม่มีแล้วหมดวัด
หมด
<laughs> ไม่มีให้ซื้อแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว ไม่มีให้ซื้อแล้วหมดเลย
ผลิตไม่ทันแล้วใช่ไหม 49เนี่ย
ผลิตไม่ทันแล้ว49
โอ้โห
มาอยู่ที่ผมนี่เป็นปึกเลยโอ้โห
โอ้ เอาหมด
ถ้ามันออก49นี่ยังรวยไม่เลิกเลยเดี๋ยวนี้
โอ้ยมันก็ตัวเดียวกันตาปื๊ดมันก็ตัวเดียวกัน ไม่กลับ
6 กับ9บอก
6 กับ 9ตัวเดียวกันเนี่ยค่ะ
นี่
เนาะ
ค่ะโอ
ผมก็ไม่รู้ว่ามันตัวเดียวกัน
้
มันอาจจะมาคน
เวลามา ขัดขวางเวลาการทำงานของตาปื๊ดเลยเนี่ย
ขัดขวางการทำงานทำไปด้วยคุยไปด้วยเผื่อ FC ไปด้วย FC ก็คิดถึง
โอ้ ย ถ้าออก49รวยยังไม่รวยไม่สั่งเลยใช่ไหมเนี่ย
รวยยังไม่เลิกเลยตอนนี้
ปาดโอ้ มาแล้วบาทเนี่ยงวดนี้
ยังนับเงินไม่เสร็จเลย ถูกทั้งใต้ดินถูกทั้งบนดินโอ้โห
<laughs> โอ้ยมาทุกทิศทุกทางเลยใช่ไหม
มหาเฮงก็เลยไม่ได้มานับช่วยเลย มหาเฮงติดภารกิจกลับบ้านอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาหาพระอาจารย์
อ๋อ
ค่ะมีธุระด่วน
เจ้ามีบ้านที่อื่นบอกไม่ใช่ที่นี่
โอ้ยมันหลายหลัง
คนไร้บ้านครับ
มันหลายบ้าน
ไม่ได้มาคิดถึงตะปืดอยู่โอ้ยไม่ได้มาถ้างั้นมาแล้วนั่น
คิดถึงแต่เปิดมัน ไป ต่างจังหวัดนู่นค่ะต่างอำเภอเลยค่ะแต่เปิดถ้างั้น
ไปไหม
โอ้เกือบ100 โลแล้วครับ
ไกลอยู่ค่ะทางเกือบสกลพุ่นแล้วค่ะ
อ๋อ
อ่า
โอ้ได้ไปไกลเด้อ
ไม่เป็นไรหรอกเอาวันนี้ก็ได้หรอก วันนี้ตะปื้ดก็จะแบ่งปันเหมือนเดิมเนาะ
ครับ
FC คิดถึง
ผมก็ซื้อท้องอึ่งเลยผมไม่ได้ซื้ออะไร
จัดไปกี่ใบแล้วงวดนี้เนี่ย
ฮะ
จัดกี่ใบแล้ว
ได้3 ใบอยู่
โอ้
โอ้ยเขายังไม่มาขายเหรอ
แสดงว่าเด็ด
เขาเพิ่งมาเขาไปเอาหวยมาจากวังสะพุง
ฮะ
ใครเอามา
อ๋อ
ใครเอามา หวยตัวเดียวนี่เหรอ49นี่เหรอ
ไม่ใช่49
ไม่ มาเจ้าเดียวกันนี่เหรอหรือว่าไง
49นี่มาจากวัด
คนที่จะขายเนี่ยนะยังไม่มา มาจากวังสะพุง
อ๋อคนขาย แล้วเขาก็มา <laughs> โอ้ถ้า49มาเนี่ยรวยยังไม่สั่งในตอนนี้
รวยยังไม่เลิกเลย
<laughs> เอาใหม่เอาใหม่งวดนี้ มียังมีในใจยัง
ก็ซื้อ
แบ่งปัน FC หน่อย
ท้องอื่นก็30ไง30กับ หลวงพี่เห็นเป็น57ผมเห็นเป็น30
อ้าว
อะไรนะเอาใหม่สิ
เห็นไม่เหมือนกัน
อ้าว
อยู่ในท้องอึ่งนี่เหรอตะปืด
ได้ เห็นไม่เหมือนกัน ผมเห็นเป็น30หลวงพี่เห็นเป็น57
ตะปืดเห็นเป็น30ค่ะ
อืม
แล้วก็มีใครนะคะเห็นเป็น57นะคะ
น่ะหลวงพ่อโต้งน่ะที่นั่งน่ะ
โอ
อ๋อ
้
เขาเห็นเป็น57
มี57กับ30 ค่ะท่านผู้ชม
ผมก็ต้องเชื่อพระไว้ก่อน
<laughs> ถ้ามากับพระเหรอ
<laughs> ตะปืดเห็น30อยู่ท้องอึ่งใช่ไหมตะปืด
ได้
แต่ลวง
จัดแล้ว3 ใบแล้ว
โอ้
จัดไปแล้ว3ใบ
30
อ๋อตัวเดียวโดดๆ
จัดตั้งแต่วันไหนนี่ฝันดีได้ยังจัดมาแล้วนี่
ก็ ไม่ได้ฝันอะไรแล้วแต่ว่าเห็นท้องอึ่งก็เลยเอา
เอาตามดวงเนาะ
ตามท้องอึ่ง
ท้องอึ่ง30ตะปืดจัด30ครับงวดนี้
30ท้องอึ่งไปเลย
แก้มือใหม่
งวดที่แล้ว49อ๋อ94ยังนับไม่เสร็จเลย <laughs> รวยไม่เลิก
<laughs> ถ้าออก49เลยรวยยังไม่สั่งเลยเนี่ย
ถ้า49ยังรวยไม่เลิกเลย
งวดนี้ฟัน30เนาะค่ะตะปืด
ตะปืด 30
สั่งเขาเอามาแล้ว30เอาหมดเลยท้องอึ่ง
อ๋อ
โอ้ สั่งแล้ว
มีเท่าไรเอาหมด
มีเท่าไหร่เอาหมด
สั่งลอตเตอรี่แล้วมีเท่าไหร่เอาให้หมด
ครับ
ว่า
ท้องอึ่งนี่มาแรง
ท้องอึ่งเรียกท้องอึ่งตาปืดครับท้องอึ่งวัดจุมศรีครับ ตาปืดจัดหนักจัดเต็ม
อึ่งตัวนี้มันให้แม่นเด้อคุณ
มีเท่าไหร่เอาให้หมดแล้วคะตัวนี้น่ะ
ได้
โอ้เอา จัดเต็มครับตาปืดจัดเต็ม
แล้วพระอาจารย์ไปไหนคะนี่ตะปืด
ไปเรียนหนังสือ
อ๋อนี่แอดมินเขามายังบ่เห็นเพิ่นเลย
ไปเรียนหนังสือ
ได้ตามหาตะปืดเดินอ้อมวัด
เดินหา
<laughs> ต้องอยู่แถวนี้แน่นอน
ปกติตาปืดต้องนั่งอยู่ตรงนั้นนะสะดอก
พระอาจารย์สั่งว่าให้ไปไหนนะเพิ่นบอกหนูอยู่ตะปืดต้องอยู่ใครไม่อยู่ตะปืดต้องอยู่
ไปเรียนหนังสือ
อ๋อ
อ๋อคือวันนี้เพิ่นไปแล้วนะเพิ่น
ไปเรียนหนังสืออยู่บนและอยู่ดอน
ออกจากวัดแล้วค่ะ ค่ะค่ะ
โอ้อยู่ในเมือง เอา ขอบคุณมากสำหรับ
ขอบคุณสำหรับแนวทางของตาปืด
แนวทางครับ ตาปืด
30กับยังก็ค่ะตาปืด
57
57ค่ะท่านผู้ชม 50
หลวงพ่อหันไปเห็นเป็น57
ค่ะค่ะ
ผมก็ต้องเชื่อพระไว้ก่อน
ลองดูเนาะ57
เพราะยังไงพระก็ต้องมาแรงกว่า
ก็สิดังเถอะ ค่ะ
มา
แต่ที่แน่ๆ
หลวงพี่นะหลวงพี่นะ
ลอตเตอรี่แล้ว
จัดไปแล้ว330เนาะ
ที่แน่ก็ หลวงพี่เห็นเป็น57
หลวงพี่เป็นเห็น
เห็นตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อืม
แต่เห็นบอกคือกัน
อืม
ตอนนี้ออกเมื่อกี้ งวดเมื่อกี้บ่เห็นอึ่งตัวนี้มันออกมาซ้ำ อยู่ในห้องปู่
งวดที่แล้วอึ้งตัวนี้บ่ออกมาเนาะค่ะ
ครับ มืออ่านเมื่อก่อนนี่มันออกมาในบุญ
โอ้
โอ้ผมจะเห็นเมื่อวานเมื่อก่อนนี่นะครับ
มันสิมาให้โชคมั้ง
เออ
สาธุค่ะ
อึ่ง
ว่าเห็นสองเที่ยก็ มันก็ถูกทั้งสองเที่ยแหมครับ
ฮะ
อึ่งตัวนี้ที่ครับ
แม่นเห็นเที่ยแรกก็38
ยัง ไหนอึ้ง
38บ่ค่ะหลวงพี่
ครับที่มันออก38แหม
ค่ะค่ะ
โอ
38 ล่าง
้ โอ้โอ้โอ้
กับไอ้ กับ45ที่มันออกกันลอตเตอรี่นะครับ
แม่น
เออตะปืด
ออกกัน
ตะปืดก็ได้
ซื้อ 45นะงวดนั้นน่ะ
เนี่ยที่เราได้45นะครับ
แต่มันออกเลขท้ายสามตัวนั่นน่ะ 245ใช่ไหม
ครับครับ แม่นครับ
ใช่
งวดนั้นน่ะ
งวดนั้นฟัน
นั่นแหละเลขอึ้งล่ะครับ
อ่า ครับผม
งวดนั้นนี่ฟันไม่มีเหงือก
เออ
แม่นงวดเมื่อกี้บ่เห็นอึ่ง
โอ้งวดผ่านมาไป
งวดนั้นมีแต่ฟันไม่มีเหงือก
<laughs>
มุกหลายตัว
ไม่มีเหงือกเลยมีแต่ฟันอย่างเดียว
แต่ว่างวดนี้เห็นแล้วครับ แม่นบ่
แม่นครับ
โอ้
แต่ว่าถ้าเปิดเพิ่นเห็น
ค่ะแม่นค่ะ
อ่า
30ผมเพิ่นเห็น57
57ค่ะท่านผู้ชม
57กว่า
ตัวเดียวบ่ค่ะหลวงพี่
ไงเราต้องเชื่อพระไว้ก่อนเพราะพระต้องมาแรงกว่า
อยู่หลัง ก็เห็นครับหลัง อยู่หลังเป็นเลข3ตัวตัว
อยู่หลังอึ่งบ่ค่ะ
ฮะ
ครับอึ่งตัวเดียว
เอาเดี๋ยวอยู่ท้องอึ่งเห็นเป็น 57เนาะครับเนาะ
ครับ แม่น
หลวงพี่เนาะ
ครับ
เออหลวงพี่เห็นเป็น
พอแล้วพอแล้วเอ้ยบอกพ่อดอก
แม่นแม่น
57 แต่ว่า
ว่า
มันมีสามตัวพร้อมบ่
แม่นสามตัวก็มี
ผ้าอะไรยังไงดอก
อ่า
อยู่หลังนี่เห็น
พอแล้ว
579ครับ
579
อ้าวมันก็
โอ้ตัวเดียวกันด้วยนี่
ตัวเดียวกันเนาะ
ตัว
ข้างหลัง
อะไรอีกสิ
เดียวกันกับทางไหนครับ
บ่ตัวเดียวกันกับ57นะ
อ๋อ
แต่ว่ามันเพิ่มขึ้นมาอีก9ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออหลังอยู่หลังอึ่ง579 ครับที่หลวงพี่เพิ่นเห็นเนาะ
ครับ
แต่อยู่ท้องอึ่งเพิ่นเห็น57
ครับ
อืม ครับผม อึ่งตัวนี้
ว่าแต่ขึ้นมาเด้
คันออกมายามใดเห็นยามใดหลวงพี่ว่าสิมีโชคมีลาภโลดว่าซั่นเด้
งวดเมื่อกี้บ่เห็นเลยครับงวดเมื่อกี้
โอ้งวดผ่านมาบ่เห็นเนาะ มันต้องมาเห็นงวดนี้
แม่น
โอ้ โอ้ เอาผู้ใดมักนำกะ
ลองเบิ่งนะครับ ลองเสี่ยงเบิ่ง
ลองเสี่ยงโชคเบิ่งนะครับเนาะ
ลองเสียงเบิ่งเนาะค่ะเนาะ
เพราะว่าหลวงพี่ผมก็ได้ยินเพิ่นเว้าหลายเที่ยอยู่นี่อันนั้นอยู่เพิ่นส่องเห็นต้นไม้ตะกี้ก็บ่แม่นหลวงพี่นี่บ่
แม่นครับ
โอ้นั่น
สาธุค่ะ
อ๋อ ว่าเห็นต้นไม้อิหยังตะกี้ก็ได้
อันนี้ก็ซ้ำเป็นตัวเดียวกันเด้เนี่ยเพิ่นให้
เนาะ
เพิ่นว่าทั้งท้องทั้งไตน่ะ57เนาะ ทั้งเทิงกับ
เออ
มันก็เพิ่มแค่เลขเก้าซื่อ
ครับผม
ค่ะ
อยู่ท้องเอื้องหลวงพี่เห็นเป็น57บาดเดอยู่ข้างหลังหลังเอื้อง
อืม
ก็579
ครับ579
เออ 579ครับ
ค่ะ
เอา อึ่งอึ่ง อึ่งโศกอึ่งหมันออกมายามใด
อึ่งมีตาเดียวเดะครับอึ่ง
เอาอึ่ง
เอ้า
ครับ
คือวางสั่นค่ะ
อึ่งมีตาเดียว
อึ่ง อึ่งตาเดียว
อึ่งตาเดียวติ
อึ่งตาเดียว
หลวงพี่เหลียวเห็นบอกว่ามันเป็นตาเดียว
เอาก็จับเบิ่งก็มีตาเดียวแหมครับอีกตาหนึ่งบ่มี
โอ้
ห่วย
แปลกอยู่
อึ่งวิเศษ
ที่เนี่ย
เขาเรียกว่าอึ่งตาบอด
ที่เนี่ย อืม
เนี่ยเพิ่นว่าข้างหนึงอยู่ดิล่ะตะปืด
เป็น057อึ่งตาบอด
<laughs> อ่า
ตีเป็นศูนย์
อืม
เอ๊ะมันจะออกอะไรเนาะมันท้องอึ่งเนี่ยมันมา30เด้
อืม อ่า อ่าเป็นตา
30ออกฮานอย3นอยเลยหู ออก30อย่างเดียวเลยข้างบนข้างล่าง
<laughs> อ๋อเหรอ
30หมดเลย
ว่า
ผมลืมเอาอึ่งไปซื้อฮานอย
<laughs> เออเอา ก็เป็นเลขชอบของ ตะปืดพร้อมแล้วครับ30ตะปืดเห็น30ครับ อ่า
แต่หลวงพี่เดียว
อึง เออ
มาแล้ว
เพราะว่า นี่แหละครับเพราะว่าต่างคนต่างเห็นบ่คือกันเนาะครับเนาะ
แม่นเห็นคือกันขนาดเบิ่งนำกันนะครับยังเห็น
อ่า เอิงเออ
พร้อมกันเลย
คือกัน
เบิ่งพร้อม
บ่คะเนี่ย
ครับเบิ่งพร้อมกัน
กันเบิ่ง อึ่งตัวเดียวกัน
เบิ่งพร้อมกันนั่นแหละ
อึ่งตัวเดียวกัน
แต่ผมมีเลขศูนย์ใหญ่ๆตัวหนึ่งแล้ว3หน้าตัวหนึ่ง
โอ้
อืม
เริ่มเลย3อ่ะตัวใหญ่มาก
อืม
มันสงสัยจะมานี่แหละ03นี่แหละ
อ่า
ผมก็เลยได้ฝันว่าเอ๊ะ
อ่า
มีคนเอาเลข03มาให้
อ่า
เมื่อวาน
เมื่อวานนี้
ครับผม
ก็เลยสั่งซื้อไปเลย3ใบก่อน
มีเท่าไหร่เอาให้หมด
สั่งไม่เท่าไหร่เอามาให้หมด
<laughs> เออ ตะเปิด
ไม่รู้อาจจะได้
สั่งมาแล้ว สั่งมาแล้วลอตเตอรี่
ใช่ฟันธงมาแล้ว
ฟันธงมาแล้ว30ตาแต่ละตาเห็นไม่เหมือนกันครับ
ใช่
อึ่งตัวเดียวกัน
เป็นตัวเดียวกันหลวงพ่อโต้งเห็นไปอย่างหนึ่ง
เบิ่ง เบิ่งก็เบิ่งคือกันท้องคือกันแต่เห็นคนละ
ครับ ครับผม
ห้องคือ
ตัว
แล้ว
อึ้งห้องบ่ค่ะ
แต่โชคไผหมานมัน
บ่
อึ้งห้องบ่
เนาะ
บ่
เออ
ผู้ใดมักตัวใดก็จัดไปครับอยากได้นำหลวงพี่เพิ่นกะ57
57
ถ้าอยากได้น้ำผมก็30
ถ้า ชอบกับตาปื๊ดก็ 30 ครับ
จ้ะ
เอา
แบ่งปันเบิดบ่แพงเนาะค่ะ
แบ่งปัน
แต่ตาปื๊ดนี่ไม่ค่อยมีเหงือก มีแต่ฟัน
<laughs> ฟันอย่างเดียว
ฟันอย่างเดียว
<laughs> ถ้าออก 49 แล้ว โอ้ย รวยยังไม่ส่างเลยตอนนี้
เลิกเลยนี่ตอนนี้ใต้ดินทั้งอะไร โอ้โห
เออ
เรียกว่าไอ้เบอร์ธนาคารนี่เขาโอนเข้าธนาคาร
โอ้ย เอาใหม่ตาปื๊ดงวดนี้เนาะ แต่ไม่แน่ ไม่แน่ มาได้ทุกตัว ใช่ไหม
ออกไปได้เนาะ
เลขมันมาได้ทุกตัว แล้วแต่ดวง
ได้ถูกต้องนะครับ
ใช่ งวด 45 น่ะ ตาปื๊ดว่าท้องอึ่งน่ะก็ออกท้ายสามตัวนั่นน่ะ
ใช่ 245
ใช่
ถ้าเป็น 745 นี่รวยไม่เลิกเหมือนกัน
<laughs>
แปดใบเนาะ โอ้โห ถ้า 745 เด้อ เป็น 245 ได้แค่สามใบ
เออ อ๋อ งวดนั้นก็ได้แค่สามใบ
สามใบ
โอ้
4 3 12
โอ้
ได้ 10,000 กว่าบาท ถ้าเป็น 745 แล้วก็นู่นแหละ
เลขท้ายหนูเห็นอยู่ 45 หนูก็คิดถึงตาปื๊ดอยู่ แต่ว่ามันต้องเดินทางกลับ
ไม่ได้มางวด
ยังรวยไม่เลิกแล้วตอนนี้
หนูก็คิดอยู่ตาปื๊ดรวยไม่เลิกแน่ๆ เลยค่ะ
ใช่ หยิบว่า โอ้ย เป็น 245 ถ้าสามใบ
โอ้ย ก็ยังได้ ก็ยังได้อยู่
745 นี่แปดใบอ่ะ โอ้โห ตาย ตาย 4 3 12 30,000
รวยยังไม่ส่างเลยเตี้ย
รวยไม่เลิกเลย
โอ้ เอา ขอบคุณแนวทางของตาปื๊ด
สาม